สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ก็ทำคลิปขึ้นมาก็จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังส่วนคลิปในวันนี้นะคะ พี่ก็หยิบยกปัญหาที่เจอในช่วงที่มาเรียนภาษาที่เมลเบิร์นนะคะ ช่วง 6 เดือนแรกพี่เข้าใจว่าทุกคนนะคะ เวลาที่มาเรียนภาษาก็คือต่างถิ่นต่างที่นะปัญหาก็เกิดขึ้นได้เสมอวันนี้พี่ก็จะพูดถึงว่าสิ่งที่พี่เจอในระหว่างที่เรียนภาษาส่วนใหญ่แล้วนะเจออะไรบ้างนะพี่ก็จะแบ่งหัวข้อออกมาเป็นทั้งหมด 7 หัวข้อด้วยกันนะคะที่เอามาเล่ามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะอันแรกที่เจอนะคะก็จะเป็นในเรื่องของอากาศใครที่มาที่เมลเบิร์นนะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าช็อกกับอากาศที่เมลเบิร์นมากพี่มาครั้งแรกนะคะพี่ก็ตกใจกับเรื่องของอากาศเพราะว่าพี่มาช่วงสปริงนะคะก็คือช่วงฤดูใบไม้ผลิแต่ว่าช่วงนั้นมันก็เพิ่งจะเสร็จหน้าแต่ว่ามันก็ยังคงความหนาวอยู่นะคะความรู้สึกพี่ก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะไปเรียนนะคะก็คือใส่เสื้อแขนยาวเสื้อคอเต่าแล้วก็กันหนาวอีกทีนึงนะบางวันนะคะเพื่อนๆมีฝนตกก็มีลมเย็นก็มีลูกเห็บตกไปปลอยนี้ก็มีนะที่เมลเบิร์นนะคะในช่วงฤดูหนาวจะค่ำหรือว่าจะมืดเร็วมากนะคะแต่ว่าถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยจะร้อนช้าเหมือนเวลามันจะเดินเร็วนะคะก็คือมันจะมืดช้าคือ 2-3 ทุ่มนี้ยังแดดจ้าอยู่เลยนะคะบางวันมาดูนะคะว่าที่เมลเบิร์นเนี้ยมันมีกี่ฤดูนะคะที่เมลเบิร์นนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด4ฤดูนะคะก็คือฤดู autumn หรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะก็จะเป็น ฤดูที่สีสันสวยงามนะคะเป็นฤดูที่ใครๆออกจากบ้านแล้วก็ไปถ่ายรูปฤดู autumn หรือว่าฤดูใบไม้ผลินะคะก็จะตั้งแต่เดือนนะคะมีนาคมเมษาแล้วก็พฤษภาต่อไปก็จะเป็นฤดู winter หรือว่าฤดูหนาวที่นี่ก็จะหนาวมากๆหนาวโคตรๆนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาคมถัดไปก็จะเป็นฤดูสปริงหรือว่าฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนตุลาแล้วก็พฤศจิกายนหลังจากนั้นก็ไปฤดูซัมเมอร์นะคะหรือว่าฤดูร้อนนะคะสำหรับฤดูร้อนที่เมลก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมมกราคมแล้วก็กุมภาพันธ์นะคะก็จะมีทั้งหมด4ฤดูด้วยกันมาแรกก็จะงงกับฤดูกาลนะที่เมลเบิร์นนะคะค่ะถัดไปก็จะเป็นเรื่องที่2นะคะปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอนะคะก็คือในเรื่องของการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับอาจารย์การสื่อสารกับเพื่อนหรือว่าการสื่อสารจากเจ้าหน้าที่ต่างๆหรือแม้ว่าการสื่อสารกับลูกค้าในระหว่างที่เราทำงานถือว่าเป็นอุปสรรคมากในเรื่องของคำศัพท์แล้วก็ประโยคต่างๆนะคะคือเราจะกลัวว่าเราจะพูดถูกหรือเปล่าใช้หลักไวยากรณ์ถูกหรือเปล่านะก็เป็นความกลัวทั้งนั้นเลยนะคะในระหว่างที่พี่เรียนเนี้ยทางกฎของเรียนเขาก็บอกว่าห้ามพูดภาษาไทยเด็ดขาดจะต้องพูดภาษาอังกฤษเท่านั้นในขณะที่อยู่ในโรงเรียนในขณะที่อยู่ในห้องเรียนอันที่เจออีกหนึ่งก็คือจะมีความรู้สึกว่าอายที่จะพูดภาษาอังกฤษนะคะไม่ว่าจะพูดกับครูกับเพื่อนคือกลัวว่าเขาจะเหมือนในคล้ายแบบ correct คำพูดเราหรือเหมือนในคล้ายบางคนคือบางคนก็จ่อนะคะว่าเฮ้ยคนนี้พูดถูกพูดผิดหรือเปล่านะคะนี่คือจะกลัวตรงนี้นะอย่ากลัวเด็ดขาดนะคะขจัดความกลัวตรงนี้ไปนะคะแล้วจะทำให้ การฝึกภาษาอังกฤษของเรานั้นพัฒนามากขึ้นนะคะ ช่วงแรกๆ เดือนแรกๆหรือว่าเดือนที่2นะคะจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษเลย เพราะว่าเหมือนเราคิดมากเรากลัวเงี้ยมันทำให้เราแบบเรียนไปแล้วไม่มีความสุขในระหว่างที่เรียนไปนะคะ ก็มานั่งคิดต่อว่าเราจะอยู่ต่อหรือว่าเราจะกลับประเทศไทยดีนะคะถ้าสมมติว่าเราอยู่ต่อเนี้ยเราจะเรียนคอร์สอะไรต่อ จะเรียนโรงเรียนอะไรต่อ หรือว่าจะเรียนสาขาอะไรแล้วก็จะอยู่ที่นี่นี่คือปัญหาที่พี่คิดมันนะไม่ใช่ไม่คิดนะคะจุดประสงค์ในการมาเรียนภาษาด้วยอีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือต้องการทำงานไปด้วยนะคะนั่งคิดว่าโรงเรียนไหนที่ราคาไม่แพงคอร์สไม่แพงหรือว่าเรียนน้อยนะเน้นเรียนภาคเช้าเท่านั้นนะว่าหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วเราก็สามารถไปทำงานในภาคค่ำได้มี2 choice นะคือตอนนั้นพี่มี2 choice เนื่องจากว่าเราแบบมีเพื่อนไม่เยอะนะเราก็มี choice ว่า choice ที่1นี่คือเราต้องเรียนบริหารนะหรือว่า choice ที่2เราต้องเรียนการตลาดนะการตลาดเราไม่ถนัดในเรื่องของการพูดเราก็เลยเลือกเรียน business นะคะหรือว่าการบริหารส่วนใหญ่แล้วนะคะนักเรียนไทยสมัยก่อนนะคะโรงเรียนการจัดการหรือโรงเรียน business นี่เยอะมากเลยนะคะในการเรียน diploma แล้วก็ advanced diploma อันที่3นะคะก็จะเป็นเรื่องของอาหารค่ะในระหว่างที่เรามาเมลเบิร์นแรกๆนะคะคือจะมีปัญหากับเรื่องของอาหารมากเนื่องจากพื้นเพของเราพื้นฐานของเราก็คือทานข้าวกับข้าวนะคะมาที่นี่แล้วข้าวไม่มีค่ะจะต้องกินขนมปังแล้วก็ซีเรียลนะคะเพราะว่าช่วงแรกๆเดือนแรกๆมาอยู่กับโฮมสเตย์นะตอนเช้าไม่แซนด์วิช bread หรือว่าอะโวคาโดกาแฟดำแล้วก็อีกอันนึงก็คือเราต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็ต้องแพ็คทำ lunch ก็คือต้องทำกับข้าวเอาไว้กินที่โรงเรียนตอนเที่ยงนะเกือบทุกวันเลยพูดได้ว่าทำแซนด์วิชนะคะไปกินที่โรงเรียนทุกวันเลยค่ะถ้าสมมติเบื่อแซนด์วิชเราก็อาศัยหลังเลิกเรียนตอนเช้าเราก็ไปซื้อมาม่าค่ะก็ไปต้มกินที่ห้องเพื่อนซึ่งห้องเพื่อนนั้นก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนนะคะจนเพื่อนถามว่าเฮ้ยเธอกินมาม่าเยอะไปหรือเปล่าคือจริงๆเราอยากเปลี่ยนรสชาติอะไรที่มันแบบว่าไม่ใช่รสชาติจืดๆอะอยากอะไรที่แบบรสชาติเผ็ดนิดนึงมีรสชาตินิดนึงพี่มาเปลี่ยนเป็นกินข้าวก็ต่อเมื่อตอนที่พี่เริ่มทำงานที่ร้านอาหารไทยนะคือเข้าเดือนที่2แล้วที่พี่ได้งานร้านอาหารไทยที่ร้านอาหารไทยเขาก็จะแพ็คกับข้าวก็คือทำกับข้าวให้เรากลับมาบ้านเพื่อที่เราจะได้แบบเก็บไว้กินแล้วก็นำไปกินที่โรงเรียนนะคะเป็นหรือว่าตอนเย็นในระหว่างที่เราไม่มีเรียนไม่มีทำงานเวลาที่พี่จะซื้อของทีนะคะจะชอบแบบว่าคำนวณราคาเท่าไหร่เนี่ยถ้าแพงไปก็ไม่กล้าซื้อนะคำนวณหมายความว่าคือแปลงจากเงิน Australian dollar นะเป็นเงินไทยนะคะว่าราคาเท่าไหร่ก็ถ้าสมมติว่าเราแปลงแล้วส่วนใหญ่จะไม่กล้าซื้อเพราะว่ามันดูแบบมันแพงมากแม้กระทั่งว่ากล้วยแค่ลูกเดียวก็ตกประมาณ1.50 ดอลก็คือ45 บาทเลยคือไม่กล้าซื้อนะคะกล้วยในเซเว่นนะในสมัยแรกๆนะคะที่ในเมืองจะไม่มี free tram zone นะเราต้องเดินนะคะหลังจากลงจากสถานีรถไฟใหญ่ๆแล้วต้องเดินไปเรียนที่โรงเรียนนะคะบางวันเดินหลงก็มีค่ะก็คือโรงเรียนก็ไม่อยู่ไกลนะคะอยู่ใกล้ๆแต่เราชอบเดินหลงบางวันนะคะเดินหลงขนาดแบบว่าไปโรงเรียนสายครูไม่ให้เข้าห้องเรียนเพราะว่าสายเกินไปจริงๆแล้วเรามาทุกวันนะแต่ว่าเดินหลงค่ะอันที่สี่ก็คือจะเป็นในเรื่องของการเดินทางการเดินทางที่เมลเบิร์นนะคะส่วนใหญ่ในสมัยนั้นก็ใช้รถไฟ รถรางหรือว่ารถ tram นะคะ หรือว่าจะเป็นรถบัสนะคะ ตอนนั้นก็คือจะมีหลักๆอยู่ประมาณ 3 รถนี่นะคะ ที่ใช้ในการเดินทางเขาก็จะแบ่งนะคะโซน 1 โซน 2 นะคะ โดยที่โซน 1 ก็คือจะอยู่ในรอบๆเมืองนะคะ ส่วนโซน 2 ก็จะอยู่นอกเมืองออกไปนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเราก็จะใช้ Myki Card เราต้องซื้อนะคะ ทุกคนต้องมีนะซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่สถานีรถไฟใหญ่ที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ หรือว่าตามร้านต่างๆนะคะ ร้านชำต่างๆ ที่มีป้ายบอกว่า Myki Card ขาย Myki นะคะ คือสมัยนั้นคือหาซื้อยากมากเลยนะการเดินทางบางวันก็มีรถไฟ บางวันก็ไม่มีรถไฟ บางวันรถไฟ delay บางวันก็ยกเลิกไปเลยนะ ต้องทำใจเผื่อไว้นะคะ เพราะว่าบางทีอุบัติเหตุต่างๆ ว่าร้อนเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เขา cancel ยกเลิกนะคะ รถไฟรถ tram หรือว่ารถบัสได้นะ พี่เดินทางไปทำงานนะหลังจากเรียนเสร็จเนี่ยบางวันก็มันจะไม่มีรถไฟระหว่างตรงกลางนะคะ คือต้นสายมีแต่ตรงกลางไม่มี เสร็จแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนจากรถไฟนะคะ ไปเป็นรถบัสแทนนะคะ รถบัสแล้วก็ไปต่อรถไฟต่อเพื่อที่จะไปทำงาน คือวันไหนไม่มีรถไฟคือต้องพยายามเผื่อเวลาไว้อย่างน้อย 30 นาทีนะ บัตร Myki นะคะ เราจำเป็นต้อง touch on แตะบัตรทุกครั้งนะคะ ที่ใช้บริการบางทีบางวันนะคะ จะเจอ inspector มาในคราบของคนตรวจการ หรือว่ามาในคราบของแบบว่าบุคคลทั่วไปนะคะ ถ้าเราไม่ได้ touch on ต้องจ่ายตังค์นะตอนนั้นนะเหมือนว่าวันนั้นเราทำงานฟรีไปเลยนะคะ เรื่องที่ 5 นะคะก็จะเป็นเรื่องของเพื่อนนะคะ พี่มาสมัยแรกๆนะพี่ไม่รู้จักใครเลยในเมลเบิร์นนะเวลาที่พี่ไปเรียนพี่ก็ต้องมองหานะคะ เวลานั่งเรียนเฮ้ยมีคนไทยอยู่หรือเปล่าประมาณนี้ถ้ามีก็พยายามจะไปทำความรู้จักถามชื่อ คือจริงๆแล้วถ้ามีเพื่อนเนี้ยเรามีปัญหาอะไรเราสามารถปรึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเรียนเรื่องทำงานเรื่องเพื่อนเรื่องที่อยู่ บางทีเพื่อนคนไทยเขาอาจจะมีเพื่อนหรือว่าพี่ที่อยู่ที่นี่มาก่อนเขาอาจจะมีข้อมูลให้เรานะคะสำคัญก็คือหาเพื่อนคนไทยไว้ก็ดีนะก็ไม่ได้เพื่อนเยอะตอนทำร้านอาหารไทยนะคะ อันที่ 6 กันค่ะก็จะเป็นในเรื่องของที่พักนะคะ ที่พักเนี่ยพี่ก็หาได้จากเว็บไซต์นะคะ หรือว่าจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนนั้นเราไม่มีมือถือที่มีอินเทอร์เน็ตเราต้องไปใช้อินเทอร์เน็ตที่ห้องสมุด State Library การที่เราจะเลือกที่พักเนี่ยนะคะ เราต้องเลือกให้มันใกล้กับโรงเรียนนะใกล้กับที่ทำงานก็คืออยู่ในระหว่างกลางนะคะ เพื่อที่จะสะดวกทั้งสองทาง ถามว่าตอนนั้นมันก็หายากเหมือนกันนะการที่จะได้จังหวะที่มันแบบลงล็อกห้องพักสมัยก่อนต้องแชร์กับเพื่อนๆ คือบ้านแชร์คนไทยนี่แหละที่อยู่กันหลายๆ คนบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราต้องแชร์กับเพื่อนๆ5-6 คนนะคะ แชร์ที่นอนด้วยกันนะคะ บางทีอาจจะมีเตียงแยกบางทีอาจจะมีเตียงแบบใหญ่ๆ แล้วก็นอนรวมกัน ห้องที่พี่ได้ก็คือเป็นห้องเก็บของที่มันเล็กมากๆเลยทีเดียวนะเวลาที่เจ้าของบ้านจะมาตรวจนะคะ หรือว่า landlord มาตรวจเนี่ยเราต้องเก็บที่นอน เก็บรองเท้าเก็บอุปกรณ์ของเราใส่ตู้เก็บของนะคะ เวลาอยู่บ้านด้วยกันนะคะ เราก็ต้องแชร์ในเรื่องของห้องครัวห้องน้ำตู้เย็น แล้วก็โต๊ะอาหารต่างๆนะคะห้องน้ำนี่นะคะคือ พวกเราก็จะจัดตารางกันทำความสะอาดห้องน้ำนะแล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำก็จัดตารางกันอีกค่ะ ก็คือใครจะเข้าตอนไหนเวลาเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเรายังไม่ตื่นแต่เราก็จำเป็นต้องตื่นมาเพื่อที่จะอาบน้ำนะคะ ไม่งั้นคือจะ late ไปโรงเรียนหรือว่า late ไปทำงาน ก็มีจัดตารางเข็นขยะออกไปทิ้งนอกบ้านนะคะ ก็จะมีเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปนะคะสำหรับทิ้งขยะการจ่ายค่าห้องสมัยก่อนนะคะ ก็คือต้องจ่ายก่อนอยู่นะคะ ต้องมีค่าบอนแล้วก็ต้องจ่ายค่าบ้านทุกๆ 2 อาทิตย์นะคะ ค่าบ้านก็จะรวมทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตไปแล้วนะคะ ก็สมัยก่อนค่าเช่านี้คือถูกกว่าสมัยนี้นะคะ เวลาที่ออกจากบ้านนะคะ จะต้องทำความสะอาดสกรีนพรมก่อนออกทุกครั้งไม่งั้นเราจะโดนค่าปรับหรือไม่ได้เงินบอนนะคะ การเช่าบ้านเนี่ยที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะรู้จักกันเองนะคะ ก็จะหาจากเว็บไซต์คนไทยคนไทยกันเองบางทีอาจจะไม่มีสัญญาเช่านะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรหรือบางทีอาจจะเขียนด้วยมือนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาเหมือนกัน ในกรณีที่อยู่ไปแล้วมีปัญหานะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะอ้างได้หัวข้อที่ 7 นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของงานนะคะ งานในสมัยก่อนนะคะ เราต้องหางานเองนะคะ บางทีชื่อเป็นร้านอาหารไทยนะคะ แต่ว่าเจ้าของก็จะไม่ใช่คนไทยนะคะจะเป็นต่างชาติ งานสมัยก่อนนะคะ ก็ถือว่าหายากเหมือนกันเลยทีเดียวนะคะ การที่เราจะหางานให้ใกล้กับที่พักสะดวกในการเดินทางไปโรงเรียนสะดวกอะไรเงี้ยมันก็ยากเหมือนกันสมมติว่าเราหาไกลเกินไปนะคะ บางทีบางวันเรากลับจากที่ทำงานดึกเนี่ยมันก็แบบบางทีมันก็ไม่ปลอดภัยสำหรับการเดินทางในระหว่างช่วงดึกๆดื่นๆนะคะ งานในเมืองเนี่ยคือได้เงินน้อยมากเลยทีเดียวนะคะ ไทยที่มาแรกๆเนี่ยจะทำร้านอาหารไทยซะส่วนใหญ่นะคะ เพื่อที่จะหาประสบการณ์นะซึ่งร้านอาหารไทยเนี่ยเขาก็จะเป็นการเหมาจ่ายก็คือวันหนึ่งเหมาจ่ายไปเลยนะคะ อย่างเช่น 60 ดอลลาร์ประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะได้มากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับหน้าที่ที่รับผิดชอบตำแหน่งที่ได้รับเวลาที่เราไป train งานก่อนนะคะ คือไปลองงานพูดง่ายๆนะจะไม่ได้ตังค์นะคะ ถ้าสมมติว่าเจอร้านเจ้าของร้านที่ใจดีนะคะเขาอาจจะให้ทิปเป็นค่ารถไฟค่ากินบ้างอะไรประมาณนี้คือจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ตังค์นะหลังจากที่เขารับเราแล้วไป train งานถึงจะได้ตังค์เต็มวันนะส่วนใหญ่นะคะงานที่ทำก็จะเป็นพวกเชฟ kitchen hand waitress นะคะก็จะหลักๆ แล้วก็จะมีอยู่ 3 ประเภทที่คนไทยนิยมทำนะคะ แล้วก็งานส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเริ่มตั้งแต่4โมงครึ่งถึง3ทุ่มหรือว่า3ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าแต่ว่าท่านอยู่นอกเมืองแล้วร้านจะปิดเร็วนะคะถ้าลูกค้ายุ่งมากส่วนใหญ่จะยุ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าเป็นนอกเมืองคือยุ่งแบบสุดๆอะค่ะก็คือเหมือนทำไม่ทันไม่มีเวลากินข้าวเนี่ยเราก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ การเลือกงานนะคะ ถ้าสมมติน้องๆเลือกงานในเมืองนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่ารถเป็นนอกเมืองนะคะ ก็มีจ่ายค่ารถเพิ่มขึ้นมาประมาณ 10 ดอลลาร์มันก็จะมีการเปรียบเทียบกันว่างานในเมืองกับงานนอกเมืองเนี้ยมันจะให้ rate ที่แตกต่างกันนะคะ แต่เราก็ต้องมาเปรียบเทียบกันดีๆนะคะ ว่า อันไหนมันคุ้มกว่ากันนะคะ ถ้าทำงานนอกเมืองเราก็ต้องเสียเวลาในการเดินทางไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมงเลยทีเดียว สมัยนั้นนะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตามกฎของเขาคือ 40 ชั่วโมงต่อ fortnight นะคะ หรือว่า 40 ชั่วโมงต่อ 2 อาทิตย์ ร้านอาหารนอกเมืองส่วนใหญ่นะคะ ก็จะหยุดทุกวันจันทร์นะในช่วงฤดูหนาวเนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีลูกค้า หมายความว่าเขาไม่ค่อยออกไปกินข้าวนอกบ้าน เพราะว่ามันหนาวบางทีนะคะ ถ้าสมมติมันเงียบมากจริง ๆนะคะ หรือว่าไม่มีbooking เลยนะระหว่างที่เรากำลังเดินทางมาทำงานเนี่ยอาจจะโดน cancel งานไปโดยปริยาย งานนอกเมืองนะคะ หลังจากที่เสร็จแล้วส่วนใหญ่ก็จะกลับมาถึงบ้านนะกลับมาถึงห้องนะคะ ประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืน5ทุ่มเที่ยงคืนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวันที่น้องๆทำงานเนี้ยลูกค้ายุ่งหรือเปล่านะเก็บของทันหรือเปล่ามีน้องใหม่มา train งานเยอะหรือเปล่า แล้วก็การเลือกงานนะคะในเมืองกับนอกเมืองเนี่ยน้องๆต้องเปรียบเทียบให้ดีนะคะ ถ้าส่วนเลือกงานในเมืองได้เงินเท่านี้อาจจะน้อยกว่านอกเมือง แต่ว่านอกเมืองก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางเข้าไปด้วยนะคะ ก็พยายามเปรียบเทียบกันดีๆนะคะ สมมุติว่าน้องๆไม่อยากจะแบบเสียเวลาในการเดินทางนะแล้วก็น้องๆก็ต้องทำ tax file number นะคะสมัครเพื่อที่จะเอา tax file number เพื่อที่จะไปยื่นให้กับทางร้านนะคะจำเป็นต้องมี tax file number นะร้านอาหารที่อยู่นอกเมืองส่วนใหญ่ก็จะหยุดทุกๆ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์จะไม่เปิดร้าน แล้วก็ในช่วงฤดูหนาวนะคะ winter นะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมจะเป็นช่วงที่ไม่มีลูกค้าเลยนะบางทีเราอาจจะ cancel บางทีเจ้าของร้านอาจจะโทรมา cancel งานเราก็ได้นะ ดูให้ดีนะคะแล้วจากว่านอกเมืองเนี้ยถ้าหน้าหนาวเนี่ยจะไม่ค่อยมีลูกค้า ลูกค้าจะไม่ค่อยยอมออกจากบ้านเพราะมันหนาว ถ้าอยู่นอกเมืองนี้ก็ต้องทำงานให้ทันกับเวลารอบรถไฟนะคะ ต้องเช็ครอบรถไฟก่อนที่จะทำความสะอาด เราต้องทำให้เสร็จก่อนที่รถไฟจะมานะคะ ไม่งั้นมันก็จะ late ไป งานนะคะที่เมลเบิร์นนะคะก็จะหายากก็คือจะเป็นงานในช่วงเดือนมิถุนากับกรกฎานะคะ หรือเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ งานจะหายากมากเลยนะคะนี่ก็เป็นปัญหาที่พี่หยิบมาเล่าให้กับเพื่อนๆน้องๆได้ฟังกันนะคะ ว่าในระหว่างที่พี่มาเรียนภาษาช่วง 6 เดือนนะพี่เจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาเรามาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะเพื่อที่น้องๆทุกคนจะได้เอาเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็วางแผนก่อนที่จะมาที่เมลเบิร์นนะคะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นคือการเรียนรู้ให้เร็วคือเป็นสิ่งที่ดีถามว่าพี่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะช่วงแรกๆคือเราเรียนรู้ช้ามากคือเราต้องจำเมนูภาษาอังกฤษหมดเลย บางทีเราก็ไม่รู้ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยบางทีก็ทำให้เราเครียดเครียดจนร้องไห้ก็มีนะคะ ออกแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำ3วันเลยนะแบบพี่นะคือแบบเครียดมากทำไมเราจำเมนูนี้ไม่ได้ทำไมมันเยอะจังเลยประมาณนี้นี่ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ทำร้านอาหารไทยที่เมลเบิร์นนะคะ พี่ก็หวังว่าทุกคนนะคะ ก็เตรียมพร้อมแล้วแหละที่จะมาที่เมลเบิร์นนะคะ มาเรียนภาษาทำงานไปด้วยนะคะ พี่ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวมาสำหรับคลิปนี้ก็พี่ลาไปก่อนนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ